สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ <laughs> พระอาทิตย์ขอตัวไปนอน วันนี้ดีนะที่ไม่มีแดด วันนี้เราก็จะมาทำบุญกัน ด้านหน้าของเรานี้จะเป็นวัดนะครับ เอ่อ ถ้าชื่อสั้นๆก็คือวัดทอง นี่ทางเข้าจะถึงวัดละ เดี๋ยวเราจะมาทำบุญที่วัดทองก่อนที่จะเดินทางกลับ อ๋อ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ดูดิบรรยากาศแบบหน้าวัด อ๋อ นี่ไง เขาชื่อว่า วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร วัดทองบางพรมตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ ไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในว่า วัดทองวัดพระอารามหลวงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เงียบจัง วัดทองวัดทอง อ๋อ อันนี้หอระฆังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกุฏิหลวงพ่อ เราโรงเรียนอยู่ด้านหลัง ศาลาพระอภิ อภิชิโตภิกขุ อ๋อ นี่วัดทอง เดี๋ยวลองเดินพาเดินชมก่อน ชมบรรยากาศ อ๋อ อันนี้เข้าไปได้แต่ว่า เข้าไปเดินวนได้แต่ว่าน่าจะเข้าในพระอุโบสถไม่ได้นะทุกคน นี่ สวยดี เดี๋ยวดูตรงนี้ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เดิมชื่อวัดทอง เป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ โอ้ดูบรรยากาศดีนะ เย็นสบาย อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพระเหมือนแบบ เป็นอุโบสถเก่า ใช่ไหมดูโอ้เก่ามากเลยอะเดี๋ยวลองพาไปไหว้พระด้านนี้นะครับอุ้ยก้มนิดนึง เดี๋ยวหัวชนอ่ะถอดรองเท้าก่อน เนี่ยเวลาที่มาวัดเยอะๆแล้วก็ <laughs> ไม่อยากจะใส่รองเท้า เยอะๆอย่างนี้แหละ นี่ครับหลวงพ่อทองนะครับ ด้านใน เดี๋ยวขออนุญาต ไหว้พระ จุดเทียนธูปไหว้พระก่อน จุดธูปเทียน เทียนธูป สาธุสาธุ อันนี้ก็คือ วัดทองตลิ่งชันนะครับ อุ๊ยอุ๊ย สาธุ จุดธูปก่อน ก็จะเป็นการพาทุกคนไป ไหว้พระตามวัดต่างๆนะครับ ในย่านตลิ่งชัน เรื่อยๆ สาธุ ไปเดี๋ยว ไป ดูพระด้านใน อ๋อ นี่นะครับ บรรยากาศวัด เป็น วัดเก่าแก่นะ ดูด้านข้าง น่าจะมีการบูรณะกันพอสมควรแล้วล่ะ อันนี้คือเป็นอันนี้น่าจะเป็น หลังใหม่ อันนี้น่าจะเป็นของเดิม โบราณอะไรเงี้ยดูหลังคา ลมเย็นมากทุกคน ชิลมาก ถ้าใครมาแถวนี้ก็มาไหว้พระมาทำบุญที่วัดวัดทองได้นะครับก็คือเรียกสั้นๆว่าวัดทอง ในด้านนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นริมคลองนะทุกคน ไปเดิน ไม่รู้ว่ามีให้อาหารปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองเดินดูก่อน โอ้ ที่จอดรถห้องสุขา อ๋อเหมือนจะเหมือนจะไม่มี จุดให้อาหารปลานะ ก็คืออยู่ริมคลอง มานั่งพักผ่อนได้ ดู สาธุ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการมาไหว้พระนะครับ ด้านใน <laughs> อืม เป็นหมาหมาวัดทองเหรอหืม หืมชื่ออะไร ชื่ออะไรอะเราอะหืม หน้าคมมากเลยนะ หน้าแหลมเลยอะ ไปฉีดฟิลเลอร์มาเหรอ <laughs> ฉีดฟิลเลอร์คางมาเหรอหืม น้องหมอ คือตอนนี้ มีเพื่อนเป็น <laughs> มีเพื่อนเป็นหมาทั่ว ทั่วประเทศแล้วเนี่ย ไปไหนก็คือหมาจำได้หมดแล้วเนี่ย อืม น่ารักจัง วิ่งมาหาเลย ทำไม วิ่งมาหาทำไม เอ๋ เงาอ่ะ อุ้ย นก อ๋อ เขามีแบบ ชิวๆ ด้านหน้านั้นคือวัดเงินนะทุกคนคือตอนนี้เราอยู่วัดทอง วัดทองอยู่ด้านหลัง อยู่ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นวัดเงิน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่วัดเงินกันต่อนะครับ ไป บรรยากาศแบบ ชุมชนริมน้ำ ไป ไปไหว้พระต่อ น้อง โอ้เนี่ย ประมาณนี้นะวัดทอง ที่เราพามาวันนี้นะครับ ไหว้พระกัน เรียบร้อย เนี่ยก็เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกก็จะเป็น วัดเงินต่อ คนก็มาทำบุญมาไหว้พระกันเยอะอยู่นะ ด้านนี้รู้สึกว่าจะปิดนะครับไม่ได้ให้เข้านะครับ ใช่ คือเข้าไป เข้าไปด้านในได้แต่ว่าเนี่ยด้านในโบสถ์ปิด อันนี้ก็ จะเป็น เอ่อศาลา เป็นแบบ กุฏิหลวงพ่อต่างๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับการ ท่องเที่ยวแล้วก็มาไหว้พระ ทำบุญ อ๋อ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหารวัดทองบางพรม ด้านบน เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดเงินกันต่อนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเงินนะครับก็อยู่ที่แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้พระทำบุญที่วัดเงินกัน ก็ วัดทองกับวัดเงินก็อยู่ใกล้กันมีอีกวัดหนึ่งวัดแก้วนะแต่เราน่าจะ ไปไม่ทัน หรืออาจจะไม่ได้ไป วัดเงินเอ้ยวัดทองวัดเงินแล้วก็วัดแก้วเรียงกันอยู่นะ บรรยากาศ วัด โรงเรียนก็อยู่ด้านหน้าเลย อ๋อ เนี่ย โอ้ เสียงนกเสียง อะไรดังใช่ อ๋อนี่อยู่ด้านในวัดนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถ พามาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะก่อนที่จะ เดินทางกลับกันนะครับ ก็ อยู่ติดกับวัดทองนะแต่มันจะมีเป็นแม่น้ำเป็นคลองกั้นนะครับ เล็กๆอยู่ ประมาณนี้ อ๋อ นี่บรรยากาศของวัดเงิน อ๋อเขาไปไหว้ สาธุ อ๋ออันนี้เป็นหอพระนะครับด้านหน้า สาธุ ไม่ได้ ไม่ได้เปิดให้เข้านะ ก็เหมือนแบบ มาเดินไหว้ เล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวลองไป ตรงนี้ ริมคลองเนี่ย ก่อนหน้านี้เราไปวัดนั้นมา เห็นไหม ตรงข้ามกันเนี่ย ตรงข้ามนั้นคือวัดทอง แล้วก็เดินออกจากวัดเงิน ลองเดินไปตรงนี้ดู หน่อยหนึ่ง ครับ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนะ คลอง วัดเงินวัดทอง อุ้ยตรงนี้ อ๋อเขามีฝั่งนี้นี่ก็ขึ้น แล้วตรงนี้ไปขึ้นตรงไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> เดินไปเรื่อยๆ ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ อยู่ริมคลองนะครับ อ๋อขึ้นด้านข้างนี่ไงอุ้ยมีเรือ มีเรือมาด้วยเหรอ มีเรือท่องเที่ยวหรือว่าเรืออะไร มีเรือเก็บอันนี้เป็นเรือเก็บขยะนะครับ อ๋อเรือท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ ระวังศีรษะ อ๋อนี่ไง มาขึ้นด้านข้าง ขึ้นด้านข้างสะพาน นี่ เอ เรียบร้อยแล้วสำหรับการพาไป วัดเงิน คลองบางพรม คือ วัดเงินกับวัดทองก็อยู่ติดกันนะครับ ถ้าใครจะมาทำบุญก็มาได้เลยเนี่ยวัดวัดทองวัดเงินแล้วก็ไปตรงโน้นจะเป็นวัดแก้วแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะ เราจะเดินทางกลับละ บ๊ายบาย